วิธีใส่หลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ มือใหม่ลองลองดูนะคะ อันนี้ก็คือ หนีบอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็กดแล้วก็ ใส่เข้าไปลึกๆ แล้วก็หนีบอย่างนี้นะคะ แดงกับน้ำเงิน ส่วนอันนี้เอ่อเรากำลังจะเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ หลังจากที่เราถอด หลอดไฟเก่า แอล อี ดี ไฟสามสีที่เสีย ออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะเปลี่ยนมาใส่ แอล อี ดี ธรรมดา สามสิบสอง วัตต์ สีขาวสีเดียวนะคะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะใส่นะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้เสียบสายเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า หลังจากที่ใส่เสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไป ติดกับเอ่อข้างบนเพดาน นะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราก็จะต่อสายนะคะ เอ่อ สายเราจะเราจะต่อแบบทดลองต่อแบบสายที่เป็น สีเดียวกันเข้าด้วยกันนะคะ โดย บีบ อ่า บีบอันนี้แล้วเราก็จะเสียบสายที่อยู่ข้างบนเนี่ยเข้าไปนะคะ ค่ะ
แผงไฟ แอล อี ดี เป็นแผงแม่เหล็กนะคะ สามารถติดกับเพดานได้เลยค่ะ
อ่า อันนี้เราเลือกต่อแบบสายสีเดียวกันเข้าด้วยกันนะคะ แต่เมื่อกี้เอ่อทดลองสอบถามผู้รู้มาเขาบอกว่าได้หมดนะคะสำหรับ แอล อี ดี ค่ะ จะสีเดียวกันก็ได้หรือต่างสีกันก็ได้ ค่ะ ตอนนี้เราเลือกแบบสีเดียวกันเข้าด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราจะ ทดลองไปเปิดเปิดคัทเอาท์ ก็เปิดสวิตช์ไฟนะคะ ค่ะ ก่อนทำพวกนี้อันดับแรกก็คือปิดสวิตช์ไฟปิดเอ่อสับเบรกเกอร์นะคะ ค่ะ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทดลองเปิดไฟนะคะ ค่ะ ตอนนี้ เอ่อ เราจะไปทดลอง เปิดไฟแล้วก็มา มา เอ่อ สับเบรกเกอร์ขึ้นน่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดไฟ อ่า เปิดสวิตช์นะคะ สำเร็จแล้วค่ะ ก็ใส่ฝาของไฟเข้าไป ก็หมุนนิดนึงนะคะ ให้มันล็อก แล้วก็สำเร็จแล้วค่ะ